สวัสดีครับสหายทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันหยุดพอดีนะครับ เมื่อวานเราก็มีโอกาสไปเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์กันมา ก็ได้ซื้อต้นกระบองเพชรหรือต้น Cactus มาลองเลี้ยงดูกันเล่นๆ แต่คราวเนี้ยพอลองหาข้อมูลดูมันก็น่าสนใจว่าเออการเลี้ยง Cactus ที่ดี หรือการปลูกต้น Cactus ให้มันให้มันอยู่รอดเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างก็หาข้อมูลแล้วก็เจอว่ามีฟาร์มฟาร์มหนึ่งนะก็ชื่อฟาร์มเป้หนามแดงนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ผมก็ติดต่อ พี่เขานะครับว่าจะลองเข้าไปเยี่ยมชมฟาร์มหน่อยไปดูกันว่าการปลูก Cactus ที่ใหญ่ๆเป็นฟาร์มเนี่ยเขาเขาปลูกกันยังไงแต่เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับก็เมื่อวานนี้นะครับ ที่เราไปเดินงานบ้านและสวนแฟร์กันมานะครับ ก็มีคน โดนป้ายยาให้ซื้อต้น Cactus มานะครับ พอซื้อมาครับ มันก็ต้องมีการต่อยอดครับ เมื่อคืนก็นั่งดู Google นะครับ search Google ว่าเขาเลี้ยงแคคตรง Cactus กันยังไงนะครับ แล้วก็ พยายามหาข้อมูลกัน นี่ก็ ไปเจอว่ามีสวนสวนหนึ่งนะเขาชื่อพี่เป้หนามแดงนะครับ ก็เป็นสวน Cactus ที่อยู่ใกล้บ้านเรา ก็เราไม่รอช้าในวันนี้เราก็ขับ รถนะครับ จะไปที่สวนเป้หนามแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนเป้หนามแดง สวนพี่เขาเนี่ยมีมี Cactus พันธุ์ดีๆอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวไปดูดินด้วยค่ะ
ใช่ไปดูดินด้วย
ไปดูดินดูปุ๋ยด้วย
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ระหว่างที่เราเดินทางไปก็จะมาอธิบายก่อนนะครับ ความรู้ของเราสองคนเกี่ยวกับ Cactus เนี่ยฮะ ความรู้เป็นศูนย์เลยครับ เพราะ ไม่รู้ปลูกยังไงขยายพันธุ์อะไรยังไง หา Google นี่ก็หลายข้อมูลซะเหลือเกิน ขนาดว่า search เรื่องวิธีการรดน้ำนี่ โอ้โห ไม่รู้กี่ตำรา เนี่ยนะในเมื่อเราไม่รู้เนี่ย ก็คิดว่าเนี่ยเราไปหาผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่านะครับ
Amazing!
โอเคนะครับ อ่าวันนี้ก็มาถึงสวนพี่เขาแล้วนะครับ อ่าพันธุ์ไหน
ไม่อยากได้เลยที่เขามีดินขายอะ ดิน อยากซื้อดินเลย ดิน
นี่ทำเป็นโรงเรือน
ที่เขามีดิน
ซื้อดิน
เนี่ยของมะม่วงที่เขาเนี่ย
เหรอ
ตามนู้นก็มีนะครับ
ครับ ที่ร้านพี่มีพวกดินพวกอะไรขายด้วยไหมฮะ
ดินมีหมดทุกอย่าง
อ๋อ จริงๆอยากให้สอน <laughs> ขยายพันธุ์ปลูกด้วยนะ
ขยายพันธุ์ปลูกถามก่อนว่าคุณเล่นนานหรือยัง
เมื่อวานนี้ครับวันแรกเลย
อย่าพึ่งครับ
อยากดู
เลี้ยงก่อนครับ
มาที่สวน ที่ฟาร์ม Cactus พี่เป้หนามแดงนะครับ ก็โอ้โหแต่ละต้นนะน่ารักน่ารักทั้งนั้น ครับแล้วก็กลับมาจากสวน Cactus นะครับ ฟาร์มพี่เป้หนามแดงนะครับ ก็ไปที่สวนมาเนี่ยก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับเป้ก็ใจดีมากครับ ก็ สอนเราว่าวิธีการดูแล Cactus เบื้องต้นเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวให้ดูว่าเนี่ยไปที่สวนแล้วก็ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ อันแรกนะฮะ ก็ได้ต้นนี้มาต้นหนึ่งนะครับ ที่สวนพี่เป้หนามแดงนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งได้มาสองต้นนะครับ แล้วก็ ซื้อชุดปลูกดินปลูกที่พี่เขาผสมเองนะครับ ก็ นี่ก็โดยรวมของต้นกระบองเพชรหรือ Cactus ที่เราซื้อมานะครับ ก็ซื้อมาลองเลี้ยงดูขำๆดูนะเผื่อ ถ้ามันเพลินก็จะต่อยอด ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที ครับเสร็จสิ้นกับการไปเยี่ยมชม ฟาร์ม Cactus พี่เป้หนามแดงกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฟาร์มพี่เขาต้น Cactus สวยๆ เยอะเลยใช่ไหมครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสหายทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูช่อง YouTube ผมนะครับ ถ้าชอบถูกใจถ้าถ้าใช่กดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ